สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเรามาวาดรูปหมวกนะคะ ที่เป็นแบบหมวกชายหาดริมทะเลกันนะคะ เริ่มอันดับแรกนะคะ ให้วาดวงกลมอันเล็กๆลงไปบนเตาแพนเค้กนะคะ เราจะมาวาดดอกไม้กันก่อนนะคะ ต่อมาก็ทำเส้นโค้งแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบกลีบดอกไม้นะคะ ค่อยๆวาดไปนะคะ ให้รอบวงกลมที่เราวาดไว้เป็นเกสรดอกไม้นะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นค่ะ ลากเส้นโค้งยาวออกมาจากดอกไม้นะคะ แล้วก็ลากเส้นลักษณะคล้ายครึ่งวงกลมนะคะ ให้มาบรรจบกับเส้นโค้งที่เราลากไว้ตอนแรกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมวกด้านบนนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะทำขอบหมวกด้านล่าง ก็ลากเส้นโค้งสองเส้นต่อออกไปนะคะ จากครึ่งวงกลมเมื่อกี้ แล้วก็ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมนะคะ ให้มาบรรจบกับสองเส้นเมื่อกี้ที่เราลากออกไป เสร็จแล้วนะคะ รูปหมวกของเราคราวนี้มาเริ่มลงสีกันเลยค่ะ สีสันเนี่ยตามที่น้องๆชอบเลยนะคะ พี่อุ๊เนี่ยจะระบายสีหมวกเนี่ยเป็นสีชั้นสีสองสีสลับกันนะคะ ก็คือสีชมพูกับสีเขียวแอปเปิลนะคะ พี่อุ๊ก็ลากสีชมพูลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ระบายดอกไม้ให้เสร็จนะคะ เกสรเป็นสีเหลือง ตัวดอกไม้เป็นสีฟ้าสดใสนะคะ น้องๆใช้สีตามที่น้องๆชอบได้เลยนะคะ หลักการก็คือเราใช้แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหาร ใส่ขวดให้เรียบร้อยเตรียมพร้อมใช้งานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อจากนั้นพี่อูก็จะมาระบายสีเขียวแอปเปิลตรงชั้นที่ยังว่างอยู่นะคะ ระหว่างสีชมพูนะคะ ค่อยๆลงสีไป น้องๆจะใช้การระบายสีเป็นชั้นแบบนี้ หรือจะทำเป็นหมวกสีเดียวกันทั้งใบก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นลายจุดก็น่ารักนะคะ สามารถระบายได้ทุกแบบตามที่น้องๆต้องการเลยนะคะ แต่สำคัญก็เพียงแต่ว่าเราวาดร่างโครงต้นแบบให้จบก่อนเหมือนตอนแรกที่พี่อูสอนนะคะ โดยใช้แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารสีดำนะคะ วาดแบบก่อนก็คือเหมือนทดแทนดินสอของเรานั่นเอง แต่อันเนี้ยเรามาวาดบนเตาแพนเค้กนะคะ และพอน้องๆระบายสีครบนะคะ เหมือนที่พี่อุ๊กำลังจะระบายสีครบตอนนี้นะคะ น้องๆจะตัดขอบหรือไม่ตัดขอบก็ได้ พี่อุ๊เลือกตัดขอบด้วยสีชมพูสดใสนะคะ ให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้นนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดเตาแพนเค้กนะคะ เร่งไฟให้มีความร้อนระดับกลาง พอแป้งแพนเค้กสุกจะเป็นรูพรุนฟองอากาศแบบนี้เต็มหมดเลยนะคะ เราก็ทาแป้งแพนเค้กลงไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่เราใช้แบบที่ไม่ผสมสีผสมอาหารค่ะ โดยที่เตาของเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปลดความร้อนลงนะคะ ตั้งระดับเตาให้ความร้อนอยู่ระดับกลางเหมือนเดิมค่ะ พอระบายเสร็จสักครู่หนึ่งแป้งก็จะสุก พอสุกแล้วเราก็ใช้พายางซิลิโคนเซาะรอบๆแล้วก็กลับด้านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งแพนเค้กรูปหมวกริมทะเลของเรานะคะ สวยไหมคะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ